Your treasure is near. I'm here to fear to come get it. Whoop, whoop, whoop. <laughs> What is the English translation? Just um, you get lucky to have us, and we also get lucky to have you. Yay! Thank you. ได้ครับ Thank you ครับ เรียนมหิดลยากไหม ยาก ส่วนตัวรู้สึกว่ายากเพราะว่า <coughs> มันมีหลายอย่าง คือวิชาที่ง่ายก็มี วิชาที่ยากก็มี มี สิบ อี พี ค่ะ we have ten อี พี ทะเลหวานไหม ก็หวานอยู่ <laughs> Don't be sad, okay. คิดถึงเหมือนกัน One hug. Okay, let's hug. ขา ลูกแก้วไม่ได้เรียนปอโทนะ ลูกแก้วเพิ่งเรียนจบ เพิ่งเรียนจบ เพิ่งรับปริญญาปีนี้ครับ พี่ลูกไม้บอกฝันดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
กอดกอด ขอกำลังใจในการเรียนและกิจกรรมเยอะมาก เก็บเกี่ยว ประสบการณ์เยอะๆ อันไหนที่ดีก็เก็บไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะ โอ้ thank you ค่ะพี่นาน่า thank you นาน่าอืม Happy birthday นะคะ I never die <laughs> มีเสียงพี่ลูกไม้ ยิ้มหวาน ชึบ